อันนี้ก็คือตีนกบนะคะสำหรับใช้เดินบนหิมะนะทุกคนนี่นะ ตีนกบ จะเป็น จะเป็น แฉกๆนะคะ ด้านหน้าเห็นไหม ตรงนี้ สำหรับเกาะหิมะนะ เป็นแฉกไหมตรงเนี้ย ฟันสี่ซี่เนี่ยค่ะ สำหรับเกาะหิมะ แล้วก็ มีนี่ที่ มัด อะไรนะที่ล็อกติดกับขาเราค่ะ แล้วก็ใส่รองเท้าของเรานี่แหละรองเท้าบูทชั้นหนึ่งธรรมดาทั่วไปนะ เออ แล้วก็มีอันนี้อีกอันนึง เป็น สำหรับ กันกันลมนะคะ แล้วก็กันหิมะมันกระเด็นติดรองเท้าติดกางเกงเราเนาะนี่มันก็จะมีล็อกแบบนี้นะคะ มีตีนตุ๊กแกใช่ไหมเขาเรียก ติดแบบนี้มีซิปด้านในชั้นหนึ่งแล้วก็มีตีน